ตัวสีน้ำตาลก็สวยนะครับ
เพิ่มความบันเทิงทุกการเดินทางด้วย Android Box รองรับกับรถที่ใช้ CarPlay แบบเสียบสายทุกรุ่น สั่งซื้อได้ที่ Line Official @aiboxth.
นี่ตอนนี้ผมมาอยู่ในคันสีทอง โอ้โห สวยมาก นี่มี LED เล่นแสงตรงนี้ด้วย นี่ซันรูฟ2ตอน ตรงนี้เป็นกัปตันซีครับ ตรงกลางเดินได้ กระจกตัดแสงอัตโนมัติด้วยนี่ ซันรูฟหน้าหลัง นี่มี Memory Seat เย็นตรงนี้ เบรกมือไฟฟ้าอยู่ตรงนี้ครับ ตรงนี้ กระจกออโต้ทั้ง4บาน เบาะเป็นไฟฟ้าด้วย โอ้โหช่องเก็บของใหญ่มาก นี่มีข้างล่างอีก โอ้เหลือเฟือมาก โอ้น่าใช้ครับ ด้านหลังกัปตันซีทครับ2แถว โอ้นั่ง ไขว่ห้างสบายเลย แถมตรงนี้มี นี่ซันรูฟข้างบนด้วย ตรงนี้มีที่วางแก้วน้ำตรงนี้แบบถือว่าแบบดีงามมากครับ เบาะอุ่นร้อนได้ด้วย โอ้โห เลกรูมเหลือๆ สีนี้ก็สวยนะครับ ตัวนั้นเป็นตัวตกแต่งพิเศษ สีขาวนี่ อันนี้จะเป็นตัวเริ่มต้นนะครับ 1.599 ดูด้านท้ายกันครับ อันนี้คือเปิดเบาะมาแล้ว3แถว พับราบแล้ว กว้างมาก นี่เลย นี่มีสัญลักษณ์ตัว ฮุนไดเต็มไปหมดเลยนี่